ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆ
ครับ ผมชื่อปวลิศ ยุติรักษ์ วันนี้จะมาท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
พยัญชนะไทยมี 14 ตัว จำเอาไว้ท่องกันเอาไว้ให้ดี
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที จอกระเชอคู่กัด ยอหญิงโสภา ยอชฎาสวมพัน ปอประตักหุนหัน ทอทหารเข้ามาลอง ทอมณโฑหน้าขาว ทอเฒ่าเดินย่อง ณอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ทุงแด่คน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยาว ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ฬอจุฬาผ้าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต สวัสดีครับ
พยัญชนะไทยมี 14 ตัว 14 ตัว จำเอาไว้ท่องกันเอาไว้ให้ดี